แชมเก่งจริงๆนะแบบไม่อวยสักนิดเลยอย่าลืมชมตัวเองเยอะ ขอบคุณค่ะ แต่หนูรู้สึกว่า บางไม่ คือตอนแรกหนูก็ไม่มั่นใจว่า ยังไง แบบหนูจะรู้สึกยังไงใช่ไหมแต่ก็รู้สึกว่า ไม่อยากตั้งคำถามอะไรอีกต่อไปแล้ว <laughs> ทุกคนเข้าใจไหมคือหนูก็ไม่อยากอยู่ในมูดอารมณ์นั้นอีกต่อไปแล้วอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเราอาจจะแค่แบบ ไม่เห็นภาพ แล้วก็รู้สึกว่าที่ตรงนั้นแบบในความรู้สึกตอนนั้นนะก่อนที่จะแบบแสดงจริงๆ แบบยังไม่เห็นภาพตัวเองที่อยู่ตรงนั้นแล้วก็ไม่รู้ว่าที่ตรงนั้นเป็นแบบที่ของเราหรือเปล่าแบบว่า มันใช่ที่ของเราจริงๆไหมอะไรเงี้ย เพราะว่าเอาจริงๆหนูก็สงสัยนะว่า ถ้าหนูไม่ได้เป็นทีม C หนู จะมีคนเต้นที่นี่แทนหนูได้ไหมอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็มีนะมีได้เพราะว่าถ้าสมมติว่าใครที่เต้นตำแหน่งไหนได้ ถ้าตำแหน่งนั้นว่างอยู่คุณก็สามารถเต้นตำแหน่งนั้นได้ต่อไปอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าสมมุติว่าหนูไม่ว่างก็คงมีคนที่เขาพร้อมขึ้นแทนหนูได้อะไรเงี้ย แล้วถ้าหนูพร้อมหนูก็ขึ้น ได้ <laughs> หนูพูดงงไหม หนูก็แค่รู้สึกว่า มัน เป็นอีก หน้าที่หนึ่งที่แบบว่าถ้าได้รับมาก็จะทำมัน อย่างเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าหนูก็อยู่กับทีมซีไม่ได้ตลอดไปใช่ไหมหนูก็เลยไม่อยากยึดติดอะไรมากแล้วอะไรเงี้ยคือถ้าสมมติว่า เราต้องส่งต่อให้กับใครสักคนจริงๆก็คงจะแบบ คนนั้นก็น่าจะเหมาะสมอะไรเงี้ยคือถ้าตอนนี้มันยังแบบ เรายังทำหน้าที่นั้นอยู่แล้วก็จะทำมันอย่าง เหมาะสมให้ได้อะไรอย่างนี้ <laughs> ไม่รู้ว่าแบบ ทุกคนจะเข้าใจไหมแต่ว่า ก็รู้สึกประมาณนี้นะแบบ แค่ก่อนหน้านั้นมันยังกลัวเพราะว่า มันไม่เห็นภาพจริงๆแต่พอได้แสดงแล้วก็กลับไปดูก็แบบเห็นภาพมากขึ้นกับตัวเองที่ได้ทำหน้าที่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย ถ้า เขาเลือกน้องแชมแสดงว่าน้องแชมเหมาะสมนะทำได้ดีมากขอบคุณค่ะ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบ เขาเลือกหนูจากอะไรหรือเหตุผลอะไร แต่ว่าหนูก็คงไม่สงสัยแล้วอะ แบบว่า คือสงสัยไปมันก็ยังไง เราก็ต้องทำงานตรงนี้กับมันอยู่ดีอะไรเงี้ย ความคิดหนูไม่ได้อาจจะเป็นความคิดที่ถูกต้องทั้งหมดนะ <laughs> เพราะว่าหนูก็ยังคงต้อง ยอมรับตรงๆว่าหนูก็ยังคงต้อง รักษาหัวใจตัวเองอย่างดี ให้มันเข้มแข็งขึ้น ไปเรื่อยๆ ตอนนี้มันก็เข้มแข็งขึ้นแล้ว แต่ว่าก็ยังอยากที่จะแบบ ทำอะไรก็ตามที่ทำให้ตัวเองรู้สึก มีความสุขแล้วก็สบายใจต่อไป แฟนคลับก็ให้กำลังใจเยอะ หนูก็เลยรู้สึกว่า หนูก็ไม่ได้อยากจะมีความทุกข์กับตรงนี้ ให้มากมายกว่านี้แล้วอะไรเงี้ย และหนูก็ไม่ได้รู้สึกว่า กลัวที่จะทำไม่ได้หรือว่าเต้นผิด คือถ้าผิดอะก็แน่นอนว่าหนูคงจะเก็บไปแล้วก็พัฒนาตัวเองแล้วก็คงแบบนอยสักพัก แล้วก็อาจจะทำให้ครั้งหน้ามันดีขึ้น แต่ที่หนูกลัวที่สุดก็คือหนูทำแล้วไม่มีความสุข แค่นั้นเอง แต่เอาจริงๆที่ผ่าน stage ที่ผ่านมาหนูโอเคนะ หนูรู้สึกว่ามันก็ผ่านไปได้ด้วยดีแล้วก็สนุกแล้วก็ได้ลองแล้ว แล้วก็ได้เห็นภาพตัวเองที่ได้ทำงาน้นี้จริงๆแล้วอะไรเงี้ย
เย
เข้าใจครับมันคนละ feel กับแชมเซมมัตสึแต่สำหรับพี่มันคือที่ของหนูใช่ใช่จริงๆนะมันคนละ feel กับการแบบติดเซมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนมันเป็นแบบ เป็นนามหนึ่งของเราในแบบซีเจมไปแล้วว่าแบบแชมพูทีมซีอะไรเงี้ย แชมพูทีมซี ซึ่งมันก็เป็นหน้าที่ของเราที่แบบถ้าสมมติว่ามี stage ตำแหน่งนั้นก็คืออาจจะต้องเป็นหนูอันดับแรกแล้วค่อยแบบ
ตื่นเต้นนะเนี่ย
ถ้าสมมติว่ามี trainee ที่แบบเต้นตำแหน่งเราได้ถ้าเราไม่ว่างเขาก็จะมาแบบสำรองแทนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าสมมติว่า
ตื่น ห้องที่มีแชมพูกำลังไลฟ์อยู่
ใช่แล้ว <laughs> ถ้าสมมติว่ามี stage ยังไงเราก็ต้องแบบทำหน้าที่
แต่ว่าเดี๋ยวแชมป์ก็จะมาเล่นด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค
คิดว่านะ4 ทุ่มพี่หลิงไลฟ์ถึง5 ทุ่มครึ่งปะ
อืมใช่
อาจจะแวบไปสักตาสองตา <laughs> แต่ทุกคนโอ้โหหนูพูดจริงๆนะแค่แบบว่า ไม่ต้องห่วงหนูในตอนนี้แล้วแค่แบบ หนูไม่ได้แบบ
คือเกมเนี้ยรู้สึกตั้งแต่ว่าเราสุ่มใช่ปะแบบว่าได้เป็นบทบาทไหนอะไรเงี้ย
เขาเรียกว่าอะไรตอบคำถามได้ว่า หนูแบบ เขาเรียกว่าอะไรที่เขาชอบถามหนูกันว่าแบบ
แต่ต้อง ต้องแอบแก้
หนูโอเค ขึ้นหรือยังหรอใช่ไหม
ต้องเหลี่ยม
หนูก็ไม่ได้อยากตอบว่าไม่โอเคหรือว่าไม่อยากตอบว่าโอเคหนูแบบอยู่ใน
ต้องไปทำ quest
ตรงกลางอะ <laughs> อยู่ระหว่างกลางอะ
ลิลลี่อยากสอบ
ยังไอมาให้คนเก่ง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะ